ที่จังหวัดอุดรธานีมีการประชุมผู้ร่วมกันจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่ในนามพรรคก้าวใหม่เพื่อประชาชนโดยมีประชาชนร่วมเป็นสมาชิกพรรคกว่า 300 คนและมีเจ้าหน้าที่กกต.ประจำจังหวัดอุดรธานีเข้าร่วมเก็บข้อมูลในการจัดตั้งพรรคในครั้งนี้โดยในที่ประชุมได้มีการเสนอชื่อแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคตามมติในที่ประชุมเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2568 และมีมติเป็นเอกฉันท์ให้เสนอคณะกรรมการบริหารพรรคจำนวน 16 รายชื่อโดยมีดร.ประภาดา ถาวรเศรษฐ์เป็นหัวหน้าพรรคก้าวใหม่เพื่อประชาชน
หลังจากนี้นะคะเราจะ กระจายในส่วนของทีมนะคะก้าวใหม่เพื่อประชาชนในการลงพื้นที่ทุกๆจังหวัดนะคะเพื่อที่จะรับฟังปัญหานะคะแล้วก็แจ้งในส่วนของนโยบายให้กับทางพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าเรามีนโยบายในทุกๆกระทรวงเรื่องอะไรบ้างนะคะ